ครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ กับเล็กเกษตรหลังบ้านนะครับผมวันนี้ ก็ จะพามาเพื่อนๆนะครับ มาดู นะครับว่าช่วงโควิดว่าห่างหายไปนานคือทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือวันนี้จะพามาดู พืชผล ที่ผมปลูกไว้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะมาดูเลยครับ นี่นะครับถั่วอันดับแรกคือเป็นถั่วก่อนนี่ถั่วฝักยาวนะครับ นะ นี่นะครับ ถั่วฝักยาว ก็ เริ่มจะมีลูกแล้วครับ นี่ครับ เริ่มจะมีลูกให้เราได้เก็บกินแล้วครับ นี่ครับช่วงโควิดแบบนี้ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากปลูกผักไว้กินเองนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องมาดูว่า ใบ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มมีนี่นะครับภาพรวม ของถั่วฝักยาวนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มมีรูนะครับใบก็เริ่มมีรูแล้วครับนี่เห็นไหม จะต้องได้ฉีดน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้นี่ก็ได้จากการเผาถ่าน นะครับก็จะมาใช้ประโยชน์ช่วยบำรุงใบ แล้วก็ ไล่แมลงนะครับก็จะมีนี่ครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะนะครับ มะเขือเปราะนี่ก็เริ่มมีลูกให้เราได้เก็บกินแล้วครับเนี่ยเริ่มมีดอก เริ่มติดดอกเริ่มมีลูกแล้วครับเนี่ย นะครับเนี่ยลูกกำลังโตเลยครับเนี่ย นี่ครับก็จะมีอะไรบ้างก็จะมี นี่ครับพริกหยวกเราก็มีครับพริกหยวกก็ปลูกครับ ปลูกในกระถางนะครับพริกหยวก ก็คือสภาพดินมันไม่ค่อยดีครับก็ต้องปลูกในกระถางแบบนี้นะครับ นี่ครับปลูกในกระถางแบบนี้ กระถางนี้ก็ทำขึ้นมาเองตีกรอบไม้ขึ้นมา ครับเนี่ยแม่ต้นน้อยๆก็ยังมีลูกแล้วครับเนี่ย <laughs> นี่นะครับนี่ก็พริกหยวก พริกหยวกก็ กำลัง มีลูก เต็มต้นเลยครับกำลังดกเลยครับตัวนี้ นี่ครับ เรื่อยนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับนี่คะน้ากวางตุ้งจีนนะครับเนี่ยก็ กำลังก็จะได้เก็บกินอีกแล้วครับเนี่ย นี่นะครับปลูกไว้เถอะครับปลูกไว้กินเอง นะครับเราไม่ต้องไป ซื้อเขาลดค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับ นี่นะครับก็จะมีนี่ครับ ต้นเล็กๆนี่ครับพริกหยวก นี่ครับต้นแค่นี้ครับต้นไม่โตครับ ก็เริ่มติดลูกแล้วครับ เนี่ยเริ่มมีลูกแล้ว นี่นะครับ นี่อันนี้ลูกเต็มเลยครับเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็ มีนะครับตะไคร้มีครับปลูกมะละกอปลูก ให้เยอะๆไว้ครับ อนาคตข้างหน้าเราอาจจะได้ ใช้ประโยชน์จากส่วนนี้นะครับเพื่อลดการใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ เราก็จะพาไปดูนะครับ แตงกวานะครับ เป็นยังไงบ้าง แตงกวานะครับ นี่นะครับ นี่คือแตงกวานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เริ่มจะมีลูกแล้วครับ ติดลูกแล้ว นี่แตงกวานะครับ นี่คือค้างแตงกวานะครับทำเองครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แตงกวา ก็จะมีลูกเล็กลูกใหญ่ผสมพันธุ์ครับ ผสมกันไป นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้พันธุ์ลูกยาวลูกใหญ่นะครับ ก็จะมีผมใส่ไว้ทั้งเล็กลูกเล็กและลูกใหญ่ นี่นะครับ นี่ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ เริ่มเห็นรูปร่างเป็นลูกเป็นผลแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับโดยรวม อย่างก็จะมีครับนี่ก็มีน้อยนาครับ <laughs> น้อยนานี่ก็กินได้หลายลูกแล้วครับ น้อยนาก็มีนะครับ น้อยหมาปลูกไว้กินเอง มันจะไปซื้อเขานะครับ นี่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดไลค์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับคลิปอยู่อย่างไรให้อยู่รอดนะครับ ก็ช่วงโควิดนี้ก็นี่นะครับ ปลูกผักไว้กินนะครับ ช่วงการเงินไม่ค่อยดีก็หันมาปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินนะครับ นี่ครับกำลังงามแล้วครับถั่วนะครับ ผมก็ต้องได้ลากันไปก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวไว้คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ